ทีซึ่งเป็นชาวต่างประเทศไม่ได้อยู่ในประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดตลอด คณะทำงานของพวกเราเนี่ยทำงานกันทั้งวันทั้งคืน เรานั่งถกนั่งคุยนั่ง Skype นั่ง video conference กับผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศ ยกหูโทรศัพท์คุย ศึกษางานวิจัยทางการแพทย์ ทุกอย่างเพื่อจะยืนยันว่าการใช้สารนั้นเป็นไปโดยสุจริตใจเพื่อการรักษาอาการบาดเจ็บของเมรัชนก เมรัชนก ถูกตรวจสารถูกขอเก็บปัสสาวะเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ระหว่างเป็นวันแรกของรายการแข่งขันโทมัสอูเบอร์คัพที่เมืองคุนชานประเทศจีนค่ะ เป็นเป็นรายการแข่งขันที่คณะกรรมการสมาคมเนี่ยเดินทางไปจริง แต่คณะกรรมการสมาคมทุกคนเดินทางไปถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ ส่วนเรื่องการรักษาอาการบาดเจ็บของเมย์นั้น ช่วงก่อนออกเดินทางเมย์เจ็บหลังด้านซ้ายและเจ็บข้อศอกด้านขวา แพทย์ที่ทำการรักษาเมย์ผู้ซึ่งศึกษากฎระเบียบข้อบังคับอย่างละเอียดในเรื่องของสารต้องห้ามหรือการวิธีให้ยา ซึ่งเป็นกฎของวาด้า แพทย์ผู้ทำการรักษาเมย์เนี่ยได้ศึกษาอย่างละเอียด การฉีดสารต้องห้ามนี้ใช้ได้ถ้าฉีดเข้าเส้นเอ็น และห้ามใช้ถ้ารับยาทางปาก หรือฉีดเข้าหลอดเลือดดำ หรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือทางสอดทางทวารหนัก เหล่านี้จะถือว่าห้าม ห้ามกระทำในช่วง in competition ก็คือในช่วงการแข่งขัน สิบสาม เป็นช่วง in competition เขาไม่รู้ตีความยังไงนะ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือประเด็นว่าแพทย์ผู้ทำการรักษาการบาดเจ็บนั้นท่านฉีดเข้าเส้นเอ็นค่ะนะคะ พวกเราพยายามทำทุกอย่างให้ความจริงนี้ประจักษ์ต่อคณะผู้ทำการไต่สวนของ BWF สิ่งที่เราเร่งรีบทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งแต่งตั้งทนายเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะคะ สองติดต่อทาง BWF ว่าในเมื่อเรารู้ว่ารายชื่อนักกีฬาโอลิมปิกต้องสรุปภายในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เสร็จสิ้นก่อน สิบแปด กรกฎาคมค่ะ วันที่เราแต่งตั้งทนาย เราติดต่อ BWF ด้วย ร้องขอ BWF สำหรับการไต่สวนเร่งด่วน และร้องขอให้ไต่สวนด้วยทาง video conference ไม่ต้องบินไปมาหากันเพื่อเสียเวลา การไต่สวนมีขึ้นในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ ใช้เวลาไต่สวนประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เราให้ข้อมูลทางการแพทย์ที่ชัดเจนกับคณะที่ทำการไต่สวน และในที่สุด ผลขณะนี้กี่โมงแล้วอ่ะ อ๋อค่ะ เราได้รับคำสั่งมานะคะว่าการแถลงข่าววันนี้เนี่ยต้องทำพร้อมกับทางสำนักงานใหญ่ BWF คือที่ประเทศมาเลเซีย ของเรา เก้าโมง ของเขา สิบโมง แล้วก็เว็บไซต์ของ BWF ทั้งสาม ทั้งออฟฟิศเขาทั้งเมืองไทยและเว็บไซต์จะขึ้นพร้อมกันตามเวลาเดียวกันหมดคือ เก้าโมงตรงประเทศไทยค่ะ จะเห็นได้ชัดว่าเราต้องเคร่งครัดในเรื่องของคำสั่งของ BWF เพราะว่าเราเป็นสมาชิก และการกระทำใดๆที่เราฝ่าฝืนจะไม่ส่งผลดีต่อน้องเมย์ รัชนกเลย จะเห็นได้ว่าวันที่ สิบ มาถึง สิบสาม เนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าตั้งแต่ สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยข่าวออกไปทางไหน คณะทำงานของพวกเราเนี่ยไม่มีใครคุยกับคนนอกเรื่องนี้เลย เราอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนทำงานทั้งวันทั้งคืน อดนอน อดอาหาร ภารกิจหลักของทุกคนทิ้งหมด ทุ่มเททุกทรัพยากร ทุกสรรพกำลัง เพื่อแสดงความจริงให้คณะไต่สวนของ BWF ได้รู้ BWF ได้รู้ว่าการรักษาเมย์เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ใจและทำถูกต้องตามข้อบังคับของวาด้าทุกประการ การที่มีข่าวออกไปอย่างแพร่หลายตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยทำให้การทำงานลำบากขึ้น เมื่อ BWF มั่นใจว่าข่าวสารที่ แพร่หลายไปต่างๆนานาข้อมูล ไม่ส่วนใหญ่ไม่ถูกเลยค่ะ จะยิ่งเป็นผลร้ายต่อน้องเมย์ รัชนก และ หากว่าเราไม่สามารถทำให้ BWF เชื่อว่าข่าวนี้ไม่ได้ออกไปจากพวกเรานะ ปัญหาก็จะยิ่งหนักกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย อดทนมากๆทั้งนี้ก็เพื่อ เมย์ รัชนก เพื่อนักกีฬาโอลิมเปียน ของไทยทั้งหมดครบเจ็ดคนจะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ ใน ริโอเดจาเนโรโอลิมปิก ทั้งหมดคือทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อน้องเมย์ รัชนกทำเพื่อความฝันของคนไทยทุกคนจะเป็นจริงได้ ในการได้เห็นเหรียญโอลิมปิก กลับมาให้เป็นของขวัญคนไทย แต่ข่าวที่ออกไปนั้นเนี่ย ไม่มีข่าวไหนเลย อาจจะมีบ้างนะคะก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่พอจะเข้าใจ ผล ของคำตัดสิน ของ BWF นะคะ ตอนนี้คือ น้องเมย์ รัชนก พ้นจาก การถูกกล่าวหาว่า ใช้สารต้องห้าม พูดถึงตรงนี้แล้ว พูดต่อไม่ไหว ส่งให้เมย์พูดก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะคะอันนี้อันนี้คือ คำประกาศว่าเมย์ รัชนก พ้นจากข้อกล่าวหาการละเมิดข้อบังคับเกี่ยวกับ การใช้สารต้องห้ามทั้งปวง อันนี้คือภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือภาษาไทยที่แปลแล้ว แผ่นนี้จะขออนุญาตมอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ฟังเสียงเมย์บ้างดีกว่าค่ะเมย์พูดทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดช่วง วันที่ตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ค่ะ เมย์กับเมย์กับโค้ชเป้ สองท่านค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่พี่สื่อมวลชนทุกคนนะคะที่มาทำข่าวกันในวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณคุณหญิงค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ ทีม ทีมที่คอยปรึกษาหารือกันเรื่องนี้เพราะเมย์เองด้วยแล้วก็ขอบคุณที่อดทนกับ สิ่งที่เกิดขึ้นตัวเมย์เองตอนนี้ก็ ก็หยุดซ้อมไปช่วงหนึ่งค่ะ เพราะว่าก็ได้รับคำสั่งจากทาง BWF เพื่อให้งดการฝึกซ้อมค่ะ แต่ตัวเมย์เองเมย์ก็ยังเชื่อมั่นในความสุจริตของเมย์เองค่ะ ว่าเมย์ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเมย์เองก็ เอ่อ ก็ยัง มั่นใจในคำตัดสินของทาง BWF จะ ให้คำตัดสินของเมย์ด้วยความเป็นธรรมค่ะ ค่ะเมย์ก็ดีใจค่ะที่เมย์ <coughs> ที่เมย์ได้รับความยุติธรรมของเมย์ในครั้งนี้ค่ะ แล้วต่อไปนี้ก็คือหน้าที่ของเมย์แล้วค่ะ โดยการที่ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็จะต้องเอาเหรียญกลับมากลับมาให้คนไทยให้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองก็เหมือนหมดโอกาสตรงนี้ไป แต่ว่าถ้าเมย์ได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเมย์ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ขอ ฟังความ คิดเห็นความรู้สึกของโค้ชเป้พัฒพลค่ะ
เอ่ออันดับแรกนะครับ ก็ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้อง ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ทาง ทีมงานทั้งหมด ก็เกิดความกังวล แต่วันนี้เนี่ยเรื่องทุกอย่างก็คลี่คลายแล้วก็ไปในสิ่งที่ที่ดีขึ้นนะฮะ ผมก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย โดยคุณหญิงปัทมาลีสดตระกูลนะฮะซึ่ง ได้ทำการประสานงานและช่วยเหลือนะฮะในเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกคือวันที่สิบจน รวมเวลาก็เป็นอาทิตย์กว่าที่ท่านก็ได้อยู่กับคณะทำงานทุกๆคนรวมถึง ท่านอุปนายกนะฮะท่านเลขาสมาคม <coughs> แล้วก็ เราทำงานกันอย่างที่เรียกว่าเราเราใกล้ชิดแล้วก็ พยายามทำทุกวิถีทางนะฮะที่ให้เมย์เนี่ย ได้ไปเล่นโอลิมปิกนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ การกีฬาแห่งประเทศไทยที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดรวมถึง ผู้สนับสนุน ทุกท่านนะฮะที่สนับสนุนเอ่อ โรงเรียนแบดมินตันบ้านหยอดแล้วก็น้องเมย์เนี่ย คือคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจตลอด แล้วก็ ประชาชนคนไทยซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อยากให้เมย์เนี่ยได้มีโอกาสที่ไปเล่นโอลิมปิกเพื่อทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยผมคิดว่า คำว่าฟ้าหลังฝนมันคงคงเป็นคำที่ใช้ได้เสมอ เราก็ผ่านเรื่องที่เรียกว่าช่วงเวลาของความยากลำบากแล้วก็อึดอัด <coughs> พวกเราคณะทำงานทุกคน พยายามเต็มที่แล้วก็ คิดว่าสิ่งที่ เป็นความจริงยังไงมันก็คือความจริงเรามีความบริสุทธิ์ใจมีความสุจริตใจ ในการที่จะดูแลรักษาน้องเมย์ เราไม่มีความคิดที่ว่าเออจะใช้สารกระตุ้นหรือ วิธีการใดๆที่จะเอาเปรียบคู่แข่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้เนี่ยความจริงมันปรากฏแล้ว ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับวงการแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็คิดว่าการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ ผมคิดว่า เมย์ก็คงมีพลังใจ มี เอ่อ มีกำลังใจที่ดีในการเล่นซึ่ง ผมเชื่อว่า เอ่อน่าจะมีผลงานที่ดีกลับมาให้กับประชาชนชาวไทยขอบคุณครับ
ขอบขอบพระคุณ เมย์และ โค้ชเป้ค่ะ เราอยากขอก่อนจะไปถึงแม่ปุกกำมลาพูดนะคะ ขอกราบขอโทษสำหรับการไม่สามารถรับโทรศัพท์หรือตอบคำถามใดๆได้ เพราะว่าเราตระหนักว่าจะเป็นผลกระทบต่อ ความสำเร็จในการดำเนินการเรื่องนี้ของเมย์ แล้วก็ภาพภาพลักษณ์ของเมย์นะคะ ยิ่งกว่าวันที่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันที่สิบสาม วันที่สิบสามนั้นเนี่ย ได้รับแจ้งว่า เมย์ไม่สามารถกระทำการกิจกรรมใดๆอันเกี่ยวกับแบดมินตัน ซ้อมไม่ได้ แข่งไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลยนี่คือข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาในวันที่สิบสาม ดังนั้นก็ยิ่งเพิ่มความกดดันมากทั้งด้านด้านนี้ด้านนี้ด้านสื่ออีก นะคะก็กราบขอโทษที่ ไม่สามารถให้ข่าวใดๆได้เพราะว่า มุ่งเน้นไปที่เป้าประสงค์เดียวคือเมย์จะต้องยังคงไว้ซึ่งสิทธิ์ในการได้ไปแข่งขันโอลิมปิกค่ะ ก็ช่วงเวลาที่ผ่านมานี่เราถูกย่ำยีมาก โดย คนที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็พยายามทำเป็นรู้นะคะ ถูกละเมิดสารพัดถูกย่ำยีถูกใส่ร้ายป้ายสีใส่ความ มากมาย ในขณะที่เราก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทั้งคณะทั้งคณะทำงานเลย ทำงานหนักมาก ปรึกษาหารือประชุม หาวิธีการ ทำการร้องขอไปยัง ทั้งด้วยเส้นทางส่วนตัวเส้นทางอย่างเป็นทางการ ในประเทศต่างประเทศทุกสรรพกำลังทุกทรัพยากรที่มีอยู่ทุ่มหมด นะคะทั้งนี้ก็เพื่อ เพื่อเมย์ยังคงไว้ซึ่งสิทธิ์ในการได้ไปโอลิมปิก ไม่ไม่อยากบอกว่าเอ๊ะมัน ทำไมต้องโดนขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวพูดดีกว่า ฟังเสียงแม่ปุกกมลาทองกรดีกว่าค่ะ
เอ่อก่อนอื่นเนี่ยปุกต้องกราบขอโทษเอ่อ ท่านผู้ใหญ่ หลายๆท่านนะคะที่เป็นห่วง น้องเมย์แล้วก็ พวกเรา คือ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย เราก็ได้รับคำสั่งอย่างที่คุณหญิงเรียนนะคะว่าเราจะพูดอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว นะคะเรา ทุกคนอึดอัดมาก และก็ทราบดีว่า ทางสมาคมแบดมินตัน นะคะ และก็คุณหญิงปัทมาเนี่ย อึดอัดมากทุกคนในทีมงานก็อึดอัดมากที่ต้องโดนกล่าวหา เสียเสียหายหาย ซึ่ง เราอยากจะพูดมากเลยในขณะนั้นเนี่ย แล้วตัวปุกเองเนี่ย คือรับโทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้เลยพูดอะไรไม่ได้เลย มันก็เป็นความอึดอัดมากๆเลยทุกคนที่นั่งอยู่ในที่ทำงานเวลานั้นเนี่ย ก็ต้อง กราบขอโทษนะคะเอ่อ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ ผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ ให้กำลังใจแล้วก็พยายามอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นมายังไง ก็เวลานี้ความจริงความบริสุทธิ์ก็ได้ออกมาแล้ว ปุกต้องขอขอบพระคุณคุณหญิงมากๆเลยค่ะที่ ร่วมอดทน และก็ทำเพื่อน้องเมย์เพื่อไม่ให้น้องเมย์เนี่ยต้องเสียสิทธิ์หรือเสียหาย พวกเราต้องยอมอดทนอดกลั้นและก็ปลอบใจคุณหญิงทุกวันเลยว่าคุณหญิง อดทนอีกนิดเดียวนะคะ ต้องอดทนมากๆเลยพวกเราต้องอดทนทุกคนที่จะต้องไม่ตอบโต้อะไรเลยในสิ่งทุกทุกอย่างที่ที่พวกเราทำ ต้องยอมให้ทุกคนเข้าใจคุณหญิงผิด แล้วก็กล่าวหาคุณหญิงอย่างร้ายแรง ซึ่ง สิ่งที่พูดไปนะพวกเราทรมานใจมากเลยที่พวกเราได้รับข่าวเพราะว่า มันเป็นผลร้ายกับน้องเมย์ด้วยสิ่งที่ที่ที่ คนที่พูดลงไปใน โลกโซเชียลอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ยค่ะมันมันเป็นผลร้ายกับน้องเมย์แล้วเราก็ทุกครั้งที่ได้อ่านเนี่ยมันมันคือว่าเราก็ไม่ไม่ทราบว่าทาง BWF จะเข้าใจหรือเปล่าว่าข่าวไม่ได้ออกมาจากพวกเรา ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจขึ้นมานั้นการพิจารณาก็จะเป็นผลร้ายกับน้องเมย์ทันทีเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหญิงปัทมาเป็นอย่างมากนะคะ ที่ต้องอดทนเพื่อน้องเมย์แล้วก็เพื่อพวกเราเพื่อชาวไทยทุกคน คุณหญิงต้องยอม ยอมร้องไห้หลายๆครั้ง พวกเราก็ร้องไห้กันอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ค่ะ ที่อยากให้ทุกคนเข้าใจในสมาคมแบดมินตันและก็คุณหญิงปัทมาต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณคุณหญิงมากค่ะ
หากว่า ท่านใดต้องการ รายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้เว็บไซต์ BWF ก็ มีรายละเอียด แสดงให้ทุกคนได้ได้รับรู้อย่างละเอียดแล้ว เว็บไซต์ของ BWF ต่อเรื่องนี้เนี่ยขึ้นเวลา เก้าโมงตรงเวลาประเทศไทยก็พร้อมกับที่พวกเรา ขึ้นมา วันนี้เพื่อจะเล่าให้พี่ๆทุกท่านฟัง ก็ เป็นไปตามที่ BWF ร้องขอมาทุกประการนะคะเราก็ ทำอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็ ขอขอฟังเสียง คุณไพศาลรังสีกิจโพดีกว่า ท่านเป็นอุปนายกนะคะท่านเคยมีประสบการณ์ ทำงานใน BWF เป็นเคยเป็นรองประธาน BWF มาก่อนนะคะ ก็ พวกเราทำอะไรไปบ้างเหนื่อยแค่ไหนแต่ว่าที่ปัทมาพูดแล้วท่านก็คงไม่พูดซ้ำ แต่ว่าดูว่าท่านท่านจะพูดอะไรก็ได้เชิญท่าน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ คุณหญิงปัทมานายกนะ เมืองไทยเรานี่โชคดีจริงๆนะ ทำไมได้นายกอย่างนี้นะ ผมก็คงไม่มานั่งช่วยได้ขนาดนี้นะ แล้วเพราะน้องเมย์จริงๆ แล้วเราทำตามกฎ เปี้ยเลยอะ เอ็กซ์เพรสทั่วโลก คุณหญิงบอก คนไหนรู้จักคนไหน โทรไปตามมาคุยกันอยู่เนี้ย เชิญมาหมดเลย ทั่วโลกนะ เมืองไทยด้วย เมืองไทยทุกคนเลย คุณใหญ่ท่านใหญ่ๆทุกคนรู้ว่าใครเราเราถามหมด เราข้อมูลกันหมด ผมโชคดีมารู้จักท่านมนุภาที่นี่ กฎหมายเพราะไม่ใช่เกี่ยวกับแพทย์ไม่ใช่เกี่ยวกับโดปปิ้งมันเกี่ยวกับกฎหมายด้วยไอ้กฎหมายกฎอะไรเนี่ยเวลาตัดสินมันต้องครบทุกข้าง แล้วคราวนี้ถึงแม้ว่าเราจะแพ้หรือชนะนะผมเราภูมิใจทุกคนทุกคน ทุกมุมทุกอะไรเรา ไม่พลาดเลยอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เราตื่นตอนไหนคิดกันได้ก็คุยกันตลอด คือภูมิใจมากและหวังว่าประเทศไทย ราชนก แบดมินตันไทย คุณหญิงปฐมาเป็นต่อนะครับ <laughs> ช่วยกันหน่อยขอบคุณนะครับแล้วมีคำถามอะไรตอบได้ครับ
มีพี่ๆท่านใดจะถามอะไรไหมคะ มีไหมคะ ต่อจากนี้ไปหลังจากที่ น้องเมย์ รัชนกของพวกเราเสียเวลาไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มจากการ ถูก ถูก ถูกสั่งพักนะคะ ก็จากนี้ไปก็จะซ้อมหนักอย่างเต็มที่ เพื่อให้ความฝันของคนไทยทั้งประเทศ เป็นจริงนะคะ ค่ะพี่พี่จะถามอะไรหรือไม่คะ ขอ ค่ะเชิญค่ะ
การฝึกซ้อมจากนี้ที่ไม่สามารถทำได้หนึ่งสัปดาห์ครับทางโค้ชเป้กับเมย์ ความพร้อมยังไงเพราะโอลิมปิกใกล้เริ่มแล้วครับ
เอ่อ ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยคือหนึ่งสัปดาห์ที่พักไปเนี่ยมันก็เป็นเป็นอะไรที่พอสมควรแต่ผมคิดว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะฮะพรุ่งนี้ไปวันวันที่สิบ สิบเก้าเนี่ยเราก็คงจะเดินหน้าซ้อมแบบปกติเต็มที่ซึ่งผมคิดว่า มันก็คงทำเราต้องทำให้เต็มที่สุดแล้วก็โปรแกรมการฝึกซ้อมเนี่ยก็ยังคงจะเข้มเหมือนเดิม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับการแถลงข่าวที่โรงแรมมโนมานะครับถึงความเคลื่อนไหวความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับการตรวจพบสารกระตุ้นของเมรัชนกนะครับ
แต่ผมคิดว่า กำลังใจ เมย์ก็ดีขึ้นมากจากการที่เออ มีเรื่อง ที่เข้าใจผิดหรือว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งตอนนี้นะครับบทสรุปของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆกีฬาชาวไทยอย่างมากนะครับ
ผมคิดว่า ต่อไปเนี่ยมันคงเป็นเป็นแรงผลักดันแรงกระตุ้นให้เมย์เหมือนกัน
เนื่องจากว่าคุณหญิงปัทมานะครับได้บอกว่ามีการแจ้งไปทางสมาคมแบดมินตันโลกนะครับ
ในการที่ไปแข่งขันโอลิมปิก และการฝึกซ้อมเราเนี่ย แน่นอนเราก็ยังทำเหมือนเดิมสถานที่ก็คือ
มีการบอกว่าการ ใช้สารกระตุ้นของเมย์นะครับเป็นการใช้สารกระตุ้นโดยการบริสุทธิ์ใจนะครับเนื่องจากการใช้ด้วยการรักษา
ที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านข้างหยอด แล้วก็ จนกว่าจะเดินทางไปวันที่หนึ่งสิงหาซึ่งตรงเนี้ย
อาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังและศอกนะครับเพราะฉะนั้น
ผมเองก็ขอพูดตรงนี้เลย
จึงทำให้ตอนนี้นะครับเมย์ รัชนกอินทนนท์นะครับเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ
ผมขอความกรุณาขอความเห็นใจและเข้าใจ
แล้วก็รอดจากการถูกโทษแบนของสมาคมแบดมินตันโลกแน่นอนแล้วนะครับ
ตอนนี้เราต้องการทำงานกันอย่าง เต็มที่แล้วก็
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่นี้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับเมย์
เข้มข้นที่สุด การจะให้
จะได้
ให้ข่าวหรือว่าอะไรเงี้ย
มีชื่อนะครับติดไปแข่งขันโอลิมปิกตามเดิมนะครับซึ่งหลังจากวันนี้นะครับเมย์ก็จะกลับมาฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบอย่างเต็มที่นะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่ที่
ผมคิดว่ามันคงจะ ไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่เรายินดีที่จะให้ สัมภาษณ์หรือให้ผู้สื่อข่าว
ถูกกล่าวหานะครับว่า
มาถามแม้กระทั่งตัวน้องเมย์เองหรือตัวผมเอง
ใช้สารกระตุ้นนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมย์ก็แทบจะไม่ได้ฝึกซ้อมเลยนะครับเรียกว่าเก็บตัวอย่างเงียบเชียบนะครับแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ในตอนที่ เออ เดินทางผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับตัวน้องเมย์เองนะครับแล้วก็
เมย์จะเริ่มฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับ
ตรงนี้เนี่ย
ซึ่งหลังจากที่ได้ดูกันในการถ่ายทอดสดนะครับเมย์ก็มีสีหน้าที่
อยากให้พี่ๆทุกคนเข้าใจจริงๆว่ามันมันกระชั้นชิดจริงๆนะเราก็ท
ชื่นมื่นนะครับยินดีนะครับหลังจากที่เศร้าหมองมาหลายวันนะครับและเธอก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับแต่ในตอนนี้ก็ได้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะครับส่วน
ค่ะขอบคุณ พวกเราจะออกเดินทางวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะทุกคนที่เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย
โปรแกรมนะครับของแบดมินตันนะครับก็จะเดินทางในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิก
นักกีฬาโอลิมปิกโอลิมเปียนอีกหกคนก็ยังคงมีความพร้อม
ที่บราซิลนะครับซึ่ง หนึ่งในนั้นจะได้เห็นน้องเมย์ทำการแข่งขันที่โอลิมปิกนี้อย่างแน่นอนครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของบทสรุปในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของ
มุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักนะคะ ไม่ว่าจะ แมนพีช เอิร์ธแล้วก็
แฟนๆชาวไทยนะครับรวมถึงทุกคนที่ติดตามข่าวนี้อย่างใจจดใจจ่อครับตอนนี้เรากลับไปที่สถานีกันก่อนครับ
ผู้ผสมแอนเองนะคะ อีกทั้งหกคนก็ ยังคง